สื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานแถลงข่าวเรื่อง KinnPorsche The Series รักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรักค่ะ เป็นการปรบมือที่กึกก้องนะคะบริเวณชั้นลอยของตึกเดอะพาร์คเป็นอย่างมากค่ะ เมื่อสักครู่เรามีพิธีบวงสรวงแล้วนะคะ และตอนนี้อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเราจะได้พบกับนักแสดงทั้ง สิบห้า ท่านค่ะ และเชื่อว่าทุกท่านที่อยู่บริเวณนี้น่าจะได้ดู teaser แล้ว ไม่ทราบว่าได้ดู teaser หรือยังคะ
ได้ดูแล้วค่ะแม่คือหนูก็ร่วมแสดงเหมือน
ขอบคุณค่ะ <laughs> teaser น่าจะได้ดูกันแล้ว เพราะว่าตอนนี้ยอดวิว สอง ล้านวิวแล้วนะคะสำหรับแค่ teaser เอง นี่เป็นการฉีกกฎซีรีส์วายค่ะ เพราะว่าเป็นซีรีส์วายสายมาเฟีย ถ้าพูดตรงๆมันคือมาเฟียเรื่องแรกสำหรับซีรีส์วายเลยค่ะ และเรื่องนี้ค่ะเราหยิบยกมาจากนิยายออนไลน์ ยอดฮิตที่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งจากเว็บไซต์ทันวลัยกับนามปากกาของคุณเดนี่นะคะ และเรื่องนี้ได้ filmania ค่ะ ค่ายผู้ผลิตหน้าใหม่ ดังนั้นมีแต่ความพิเศษและความใหม่สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ตอนนี้ขออนุญาตเรียนเชิญผู้เกี่ยวข้องขึ้นมาพูดคุยก่อนเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับทีม filmania ทีมนักเขียนและผู้กำกับค่ะ ผู้บริหารจาก filmania นะคะ คุณวรเมธนะคะ ฉัตรสุคนทพงศ์ค่ะ ประธานกรรมการบริษัท filmania จำกัดค่ะ คุณสุทธิดาลิ้มวงทองหรือคุณแป้งนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัท filmania ค่ะ ทีมนักเขียนของเราค่ะ คุณพัชยมนทิวสุเจริญ และคุณสิทธิชัยปัญญาค่ะ ตามด้วยผู้กำกับของเราคุณวูดดี้นะคะ คุณธงชัยพัฒน์เศรษฐนันท์ค่ะ เดี๋ยวเรามานั่งพูดคุยกันเลยดีกว่านะคะเชิญคุณวูดดี้ค่ะ เรียนเชิญนะคะ เดี๋ยวเรามา นั่งพูดคุยกันค่ะ เราไกลกันเหลือเกินนะคะ ด้วยเรื่องราวนี้ ต้องขออนุญาตถามคุณแบล็กก่อน เมื่อกี้ปอเกริ่นว่าเรื่องนี้เป็นซีรีส์วายสายมาเฟีย ทำไมเราถึงตัดสินใจทำซีรีส์เรื่องนี้คะ
เออจริงๆต้องบอกก่อนครับว่าแบ็คอยู่ในวงการบันเทิงในการทำสายเอ่อโมเดลลิ่งมาก็เกือบสิบปีแล้วครับก็ทำอยู่กับพี่พอลล่าเทเลอร์
ค่ะ ค่ะ
ครับก็เรามีความชื่นชอบในในส่วนของละครไทยกับหนังไทยอยู่แล้วอะครับแล้วทีนี้เนี่ยช่วงนั้นคือช่วงโควิดเราก็เลยรู้สึกว่าเราเราอยากที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็เลยคิดว่าเราอยากทำซีรีส์ขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งอะครับก็เลยได้โทรไปปรึกษาน้องปอยก็คือน้องปอยเนี่ยเขาเคยขายงานเอ่อโฆษณาเป็นแบบโปรดิวเซอร์กันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยโทรไปปรึกษาว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมติว่าพี่แบ๊คต้องการจะซื้อซีรีส์เอ่อ
ค่ะ
ลิขสิทธิ์ของนิยายสักเรื่องหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องเริ่มจากอะไรยังไงบ้างแล้วพอดีน้องปอยเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยหนูเขียนอยู่ในเว็บไซต์ทันวลัยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยให้เขาเล่าเรื่องย่อมาปรากฏว่าชอบมากคือตอนนั้นเขาเขียนได้แค่ประมาณ สี่ถึงห้า ตอนแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำเรื่องนี้มาก เขาก็เลยหลอกลวงขายให้
เป็นการหลอกลวงแบบเต็มใจ
<laughs> หลอกลวง ใช่เราเราก็เลยรู้สึกว่าเอาเออเราอยากหยิบเอามาทำเป็นซีรีส์ทีนี้เราก็รู้จักกับพี่แป้งครับซึ่งพี่แป้งเนี่ยเขาเป็นสาววายตัวยงเลยเขาจะชอบชอบเอ่อจะมีอยู่สองสามคู่เนาะที่เขาชอบอะไรเงี้ยก็เลย
ค่ะ อยากให้ระบุชื่อไหมคะ หรือว่าปล่อยผ่านได้เลย หรือเราปล่อยผ่านไปได้เลยเนาะค่ะ
<laughs> ถ้าเกิดพูดชื่อก็คือเขาน่าจะเขินจนหน้าแดงเลย
ค่ะ
<laughs> ครับก็เลยปรึกษากับพี่แป้งก็ถามกับพี่แป้งว่าอยากทำกับแบ็คไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพี่แป้งก็บอกว่าโอเคงั้นเราตัดสินใจทำแล้วก็เปิดบริษัทด้วยกันประมาณ
ค่ะ นั่นก็คือที่มา แล้วพี่แป้งตอนคุณแบ๊กบอกว่าอยากทำอ่ะ ทำไมเราถึงใจอ่อนทำด้วยเลยคะ
คือคือจริงๆเราเราเหมือนกับว่าเราเคยคุยกันไว้เล่นๆว่าเออแบ็ควันหนึ่งเนี่ยเรามาทำซีรีส์วายด้วยกันไหมเพราะว่าชอบมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอแบ็คเข้ามาพี่แป้งแบ็คมีเรื่องนึงเดี๋ยวแบ็คส่งให้อ่านเดี๋ยวนี้เลยเราก็อ่านปึ๊ดตอนนั้นคือค่ำๆดึกๆเลยนะคะปึ๊ดอ่ะแบ็คเอาพี่เอาคือมันเป็นด้วยความที่มันเป็นแนวมาเฟียค่ะแล้วก็เป็นมีแอคชั่นด้วยคือเราเป็นคนชอบดูหนังแอคชั่นอยู่แล้วเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยอ่านแล้วพี่ชอบเลยพี่เอาทำเลยทำเดี๋ยวนี้
ก็เลยตกลงร่วมกันนะคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำไมเราถึงจะได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ มาถึงผู้เขียนคุณปอยค่ะ ซีรีส์วายทำไมถึงตัดสินใจว่าถ้าฉันจะเขียนมันจะต้องเป็นแนวมาเฟีย
คือต้องบอกก่อนว่าปอยเป็นคนชอบเขียนหนังสืออยู่แล้วแล้วก็ชอบอะไรที่เกี่ยวกับหนังสืออยู่แล้วค่ะแล้วอ่าแนวมาเฟียปอยมองว่ามันมี charisma มันมีทั้งแอคชั่นมันมีทั้งเงื่อนงำมันมีทั้งปริศนาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้รู้สึกว่ามันดูลึกลับแล้วก็น่าค้นหาเข้าไปอีกแล้วส่วนตัวก็ชอบอะไรที่มันโหดชนโหดหรือว่าแบบแข็งชนแข็งแบบแข็งแรงชนกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเลือกแนวมาเฟีย
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็จะฉีกกับซีรีส์วายเรื่องอื่นๆนะคะคุณหยกค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ขอพี่ถามนิดนึง ในฐานะนักเขียนเรามีส่วนร่วมในการเลือกนักแสดงไหมคะ
ก็บอกเลยว่ามีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนเลยดีกว่า ยกตัวอย่างเช่นเรื่องการการเลือกนักแสดงเนี่ยก็คือเรามีส่วนร่วมด้วยกันทุกคนเลยครับทั้งแบบทั้งผู้จัดผู้กำกับแล้วก็นักเขียนด้วย ก็ รู้สึก happy นะที่แบบเขาให้โอกาสเราได้มีส่วนร่วมในครั้งนั้นนะครับแล้วก็เราได้เห็นทั้งรูปร่างหน้าตาของนักแสดงเบื้องต้นนะครับทัศนคติอุปนิสัยความทะเยอทะยานแล้วก็รู้สึกว่าความกระหายที่อยากอยากได้บทบาทในซีรีส์ที่ของพวกเราในครั้งนี้ครับแล้วก็พอมาได้รู้จักกันจริงๆแล้วอะนักแสดงทุกคนคือศีลเสมอกันจริงๆก็คือ
ค่ะ
เลือกมาไม่ผิดจริงๆไม่ผิดหวังเลย
ก็คือมีความสนุกสนานชอบพอในสิ่งเดียวกันทั้งสิ้น
อ่าใช
ถือใช้คำว่าศีลเสมอใช่ไหมคะแล้วมี
่ ศีลเสมอกัน
character ไหนที่รู้สึกว่าพอ casting ปุ๊บ ตรงเลยอะตรงกับ character ที่เราเขียนเลยอะค่ะ
อืม
ก็
อ่ะปล่อยก่อน
จริงๆแล้ว ต้องตรงก็ตรงหมดที่เราเลือกมานะคะแต่ว่าที่โดนใจมากจริงๆแล้วก็ทัชมากจริงๆก็เป็นแทนคุณค่ะ
อ่าใช
ค่ะ
่
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราต้องไปดูกันว่าทำไมถึง touch เพราะเดี๋ยวเล่าแล้วเรา spoil เนาะ
ใช
ใช
ใช่ไหม่คะ
่
ค่ะ
ขออนุญาตถามพ่วงกับพี่วูดดี้นะคะ พี่วูดดี้ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงานกับทาง filmania ค่ะ
เอ่อ
ฮัลโหลโอเค
เราได้ยินค่ะเทคนิคในการเอ่อพูดใส่ไมค์เวลาเราใส่นี้เราต้องสอดเข้าตรงนี้นะคะ
อ่าครับ อ๋อครับผม
พี่
อันนี้นะครับ
ใช่ใช่
เอ่อตอนแรกก็ถูกหลอกเหมือนกันครับ
ทุกคนถูกหลอกมา
ใช่ถูกหลอกมา
ค่ะ
ก็เอ่อเริ่มแรกเลยก็คือได้พูดคุยกันสองสามรอบสองสามครั้งครับแล้วก็เอ่อชอบในความตั้งใจเอางี้ดีกว่าก็คือเหมือนเขาอยากได้งานที่ดีจริงๆอะไรเงี้ยครับ แล้วเราก็เป็นประเภทว่าถ้าถ้าเกิดแบบชอบจะทำงานได้ดีก็อ่ะเอาด้วย
ค่ะ
อ่านี่คือคือขั้นตอนแรกแต่พอทำทำไปปุ๊บก็โอเค พวกเราค่อนข้างจะสามารถพูดคุยกันได้ในในในทุกๆขั้นตอนนะครับก็คือเปิดใจนั่นแหละก็คือแบบรู้สึกไงก็พูดได้เลยก็อันนี้ก็คือประทับใจตรงนี้
ค่ะ ก็คือสู้ด้วยกันคืออยากให้งานออกมาดีที่สุด
อ่าครับ อ่าใช่ครับ
นะคะ แล้วพอเรื่องนี้เนื่องจากมันเป็นมาเฟียมันจะต้องมีบู๊ มันจะมีความตื่นตาตื่นใจอะไรที่พวกเราต้องคอยจับตาว่าซีนนี้ห้ามพลาดไหมคะ
เอ่อไม่แน่ใจว่าบู๊หรืออะไรที่ควรจะจับตา
<laughs> ค่ะ
<laughs> ก็ก็ครับผมมันก็จะสนุกสนุกครับตลกตลกบู๊ไปคำกันไปก็ มันคำเรื่องเรื่องราว
ทำเรื่องราวกันไป
เออใช่ใช่ครับก็ก็ก็น่าจะเอ่อน่าติดตามดีครับ
ค่ะ ยังไงน่าติดตามแน่นอนนะคะ แต่คำถามคือคุณแบล็คคะ เริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่คะ
คือจริงๆต้องบอกก่อนนะตอนนี้ครับคืออยู่ในช่วงขั้นตอนของการปรับบทนิดหน่อยแล้วก็นักแสดงทุกคนกำลังเรียนเวิร์กช็อปแล้วก็ของเราก็จะมีเวิร์กช็อปในเรื่องของคิวบู๊ไม่ว่าจะเป็นแอคชั่นว่าจะเป็นยิงปืนต่อยมวยอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยครับก็คือตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเตรียมตัวครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะเริ่มถ่ายได้
ค่ะ
น่าจะประมาณเดือนหน้าหรือหรือไม่ก็อาจจะต้นเดือนพฤษภาประมาณเนี้ยครับ
<laughs> ตีซะเมษาพฤษภานะคะ ก็น่าจะเริ่มทำนะคะ และช่องทางการช่องทางการรับชมค่ะ
ฮัลโหลครับโอเคช่องทางการรับชมเนี่ยตอนนี้ก็คือมีช่องวันสามสิบเอ็ดครับอ่าแล้วก็มี วี ที วี
ค่ะ
วี ที วี เนี่ยเราจะ on air ในอ่าในส่วนของประเทศไทยครับอเมริกากลางอเมริกาใต้อ่าเวียดนามฟิลิปปินส์โปรตุเกสแล้วก็สเปนครับแล้วก็
ค่ะ
U-Next จะเป็นที่ญี่ปุ่นครับ
ค่ะ
ใช่
ให้หนู go inter แล้วลูก หนูไปทั่วโลก หนู represent ความเป็นไทยลูก ค่ะถือว่ายิ่งใหญ่และต้องจับตาดูกันเลยสำหรับเรื่องนี้เมื่อ
ครับ
on air แล้วนะคะ ตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังทุกท่านก่อนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทั้ง สิบห้า ท่านค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ สวัสดีค่ะ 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 กาดยิ่งใหญ่กาดเปิดตัวยิ่งใหญ่มากๆนะคะ เชิญค่ะ และนี่คือนักแสดงทั้ง สิบห้า ท่าน เดี๋ยวเรานั่งลงแล้วก็มาพูดคุยกันดีกว่า สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญนั่งค่ะ ก่อนอื่นพี่รบกวนแต่ละท่านแนะนำตัวให้กับแขกท่านผู้มีเกียรติและพี่ๆสื่อมวลชนก่อนค่ะ
ครับเริ่มจากผมเนาะ ได้ยินไหมครับฮัลโหลโอ
ค่ะ
เคครับผมไมค์ภาคภูมิร่มไทรทองครับรับบทเป็นคินอนาคินปัญญานุกูลครับ
ครับ สวัสดีครับเอ่อผมอภวณัฐวินวัฒนากิติพัฒน์นะครับ รับบทเป็นพอชครับผม
สวัสดีครับ ผม Tong thanayut ผากุลยานะครับ
อ่ารับบทเป็นแทนคุณครับ เดี๋ยวผมวิชภาสเมติกุลครับ รับบทเป็นเวกัส สวัสดีครับ ผมบิวจักรพันธ์พุทธาครับ รับบทเป็นพีทครับ สวัสดีครับ Jeff Satur ครับผม รับบทเป็นคิมหันครับผม
เกมเพย์การพลครับ รับบทเป็นปอร์เช่ครับ
อ่าสวัสดีครับเพิร์ธแทนคุณรับบทเป็นเมฆนะครับ
สวัสดีครับบาสชัดชนผลบูรณ์ครับรับบทเป็นไทม์ครับ
สวัสดีครับจ๊อบยศธรคงลิขิตครับ รับบทเป็นพลครับ
สวัสดีครับอาร์สนิติธรรับบทเป็นเตครับ
สวัสดีครับ กรีนพงศธรรับบทเป็นพามครับ สวัสดีครับ โอเล่ครับ ธนากรสังวานรับบทเป็นเปรมครับ
ครับไมเล็กนะครับกำพลจุนกรบุญพัฒน์ครับ รับบทเป็นมาเก๊าครับผม
สวัสดีครับ ชื่อโตโต้สุภทัศน์นะครับ รับบทเป็นจอมครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงทั้ง สิบห้า ท่านค่ะ และเหตุผลที่เราต้องมีไมค์เล็ก จริงๆไมค์คือไมค์ถูกไหมคะ ที่เราต้องเป็นไมค์เล็กเพราะเรามีไมค์ใหญ่ถูกไหม ค่ะ ดังนั้นในเซตนักแสดงเรามีสองไมค์เราก็เลยต้องมีไมค์เล็กไมค์ใหญ่ เพราะว่าตอนน้องไมค์แนะนำตัวว่าไมค์เล็กทุกคนแบบทำไมอ่ะ พี่เลยต้องปกป้องไมค์ขึ้นมาว่าเออ มันเป็นเรื่องของ casting ที่ชื่อซ้ำกันเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาถามเรื่องย่อก่อนจริงๆแล้วถ้าคนอ่าน คนอ่านมาจะเข้าใจ ถ้าคนยังไม่เคยอ่านเรื่องนี้ค่อนข้างมีความซับซ้อน ใครที่จะเป็นตัวแทนเล่าเรื่องย่อให้พี่โอปอได้บ้าง คุณไมค์คุณไบเบิ้ลคุณอาโป เล่าให้พี่ฟังหน่อยค่ะ
ต้องบอกว่าจริงๆเรื่อง KinnPorsche เนี่ยเป็นเป็น conflict ระหว่างสองตระกูลหลักๆ ก็คือตระกูลหลักแล้วก็ตระกูลรอง
ค่ะ
โดยที่ตระกูลหลักเนี่ยมีพี่น้องอยู่สามคน ก็คือพี่ใหญ่คือพี่แทนคุณ
ค่ะ ค่ะ
รับบทโดยพี่ต๋องนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คนที่สองคินอนาคินก็รับบทโดยผมเองไม้ภาคภูมิ แล้วก็คนที่สามคิม
ค่ะ
รับบทโดยคุณเจฟนะครับ
อ่า
ก็
พ่อพ่อเป็นใคร หนูเป็นลูกใครในเรื่อง
เอ่อลูกคุณกรณ์
คือ
คุณกรณ์รับบทโดยพี่พีททอง
คือความเขินของคนรุ่นเรา พอเป็นลูกพี่พีทแล้วก็กรี๊ดต่อเลยจ้ะ
หน้าหน้าหน้าหลอกพอสู้พี่พีทได้ไหมครับ
ได้ลูกค่ะ
ครับ
<laughs> ค่ะ
ก็ เป็นเรื่องราวที่สองตระกูลเนี่ยมี conflict กัน แล้วมันก็จะมีเรื่องราวของคุณพอชที่เข้ามาในชีวิตของคิน
อ่า
อ่าซึ่งเป็น conflict ทบไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ทำไมคุณเรียกผมว่าคุณนะทั้งทั้งเรื่องนี้คุณไม่เคยให้เกียรติผมเลยนะ
อ่าก็ต้องมีบ้างมีบ้าง
เวลาออกสื่อก็ต้องมีการคุณนิดนึงเพื่อการให้เกียรติ
ใช่ครับสุภาพแต่ร้อนๆบ้างอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ครับผมอ่ามาต่อที่ไบเบิลก่อนแล้วกันเพราะว่าไบเบิลนี่คือตระกูลรอง
ครับผมอ่าเวกัสนี้เป็นลูกของอ่าคนโตของตระกูลรองครับผมก็จะมีมาเก๊า
ครับ
ค่ะ
เป็นน้องสุดท้องครับน้องคนเล็กครับแล้วก็จะมีคุณพ่อสุดหล่อเป็นพี่เอ็กซ์ครับผม
ค่ะ เอ๊ะนี่เป็นสายกรีดพ่อไม่หยุดเลยตระกูลนี้ดีจังเลยอะค่ะ ก็จะมีพี่เอ็กซ์สุดหล่อเป็นพ่อ แล้วเรื่องเป็นยังไงต่อ
อ๋อก็คือตระกูลรองก็ต้องปะทะกับตระกูลหลักครับแต่ว่าจริงๆไม่ควรเรียกว่าตระกูลรองครับ
เจ็บเนาะ
ควรเรียกว่าตระกูลเลิศมากกว่าผม
เออ
เพราะว่าเรามีคนน้อยกว่าแล้วก็แต่ว่าเราสู้เขาได้อยู่แล้ว
พี่เข้าใจ
ครับผม
แต่เขาเขาเรียกเขาให้เราเป็นรองเฉยเลย
ใช่ครับทำไมครับ
ก่อนที่จะตีกันเราไปที่เอ่ออีกตัวอีก casting หนึ่งค่ะ บทเรามีความสำคัญยังไงคะ
เอ่อคือต้องบอกว่าตัวพอชเนี่ยคือโชคร้ายของตัวพอชตรงที่แบบเราดันเป็นคนดีเกินไป ตรงที่เอ่ออย่างที่เห็นกันใน teaser ว่าเราไปช่วยเขาพอเขาเจ็บมาแล้วเราก็แบบไม่น่าเป็นคนดีเลย
ค่ะ
เพราะมันเลยทำให้เราเข้าไปพัวพันอยู่กับเอ่ออะไรก็ไม่รู้ในตระกูลมาเฟียต่างๆนานา
จริงๆพอเห็นแก่เงินนะครับถึงช่วย
และทั้งหมดได้เล่า spoil เรื่องมาแล้ว เป็นการจบเรื่องแล้ว
จริงๆแล้วผมคือคนดี อันนี้คือ
ค่ะ
fact ครับผมก็
แล้วคุณได้เกี่ยวข้องอะไรกับสองตระกูลเขาไหมคะ
เอ่อเกี่ยวข้องมากๆเลยครับผม เพราะว่าคือจากเพียงแค่เราเนี่ยดันไปช่วยเขา แล้วทีเนี้ยเอ่อทางที่บ้านเขาเนี่ยดันจำเราได้ แล้วทำไมถึงจำได้ แล้วทำไมถึงต้องเข้าไปเกี่ยวกัน
ค่ะ
ดังนั้นคืออยากให้เข้าไปดูในซีรีส์มากกว่าครับ
ค่ะ แล้วเราเล่นเป็นลูกของคุณแม่เสื้อแดงเหรอคะ ในเรื่องในเรื่องเราเกี่ยวพันอะไรกับสุภาพสตรีท่านนี้ก่อน
ไม่ใช่ คือ คือต้องบอกว่าเอ่อเอ่อพี่สไปเดนรับบทเป็นเจ๊หยก
น้องคิดนานมากว่าจะเรียกว่าอะไรอ่าอ่าอ่ะพี่ละกันอย่างเงี้ย
เพราะว่าวันนี้สวยมาก
สวยมาก
อาจจะไม่ได้ชินตา เพราะว่าจากในเรื่องเนี่ยคือสวยอยู่แล้ว วันนี้สวยมากกว่าเดิมไปอีกครับผม
สวยมากแล้วคือตามบรีฟเขาบอกว่าใส่ขาวดำก็ได้ ตอนสไปเปิดตัวมาทุกคนแบบโอ้โห
โอ้โห
สวยมากพี่เขาเล่นเป็นอะไรคะ
ครับผม เอ่อพี่เขาเล่นเป็นเจ้าของบาร์ที่ชื่อว่าเจ๊หยก
อ่า
ซึ่งต้องบอกว่าเอ่อ เอ่อตัวพอชเนี่ยจะกำพร้าพ่อแม่เอ่อแล้วก็
ค่ะ เจ๊หยกชุบเลี้ยงเหรอ
ครับผม
อืม
ใช่คือเขาดีกับเรามาตลอดแต่เราเนี่ยสร้างปัญหาหลังจากที่เราได้เจอคินหรือว่าเจอทั้งตระกูลหลักและตระกูลรองคือเราจะสร้างปัญหาให้เขามาตลอดคือร้านเขาพังนู่นนี่นั่นตามที่เห็นใน
ค่ะ
teaser อะไรเงี้ยครับผมก็เอ่อในส่วนอื่นก็อยากให้ไปติดตามในซีรีส์เอ่อในซีรีส์ครับ
ค่ะ แต่ถ้าเราเล่าอีกนิดเดียวคือจบละ จบซีซั่นแรกละ
ใช่ครับก็คือทุกคนกลับบ้าน
ทุกคนกลับบ้านได้เลย
happy
แล้วก็เราได้ตกล่องปล่องชิ้นอะไรกับใครไหมคะสไปร์ในเรื่องนี้เนี่ยสองมาเฟียเขาพ่อแต่ละบ้านปัวนะ
น่าจะแอบได้จากเด็กเสิร์ฟในร้านกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูหนูไม่เล็งพ่อเขาเลย
จริงๆแล้วอยากได้แค่พี่พีทกับพี่เอ็กซ์เนี่ยแย่งหนู แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะ
พี่เอ็กพี่เอ็กว่าเป็นไปได้ไหมคะ อยากให้กล้อง close up หน้าพี่เอ็กด้วยตอนนี้ <laughs> พี่เอ็กคะเจ๊หยกยังไงคะ
เป็นไปได้ครับ
ดีใจด้วย เธอเด็กหนุ่มกรอกตาใส่เราไม่หยุดเลย เพราะเรามาเล่นกับพ่อเขา อันนั้นคือเรื่องย่อนั่นแค่เรื่องย่อนะคะ มาที่ character คินและพอชนิดนึง เบาๆ ไม่ spoil คินยังไงพอชยังไง
ก็จริงๆคินมี character ที่อย่างที่บอกเขาเป็นลูกคนกลาง แต่เขาต้องรับหน้าที่เป็นผู้นำครอบครัว
ค่ะ
ด้วยเหตุผลที่ว่าพี่ชายและน้องชายอาจจะ ไม่เหมาะสมด้วยวุฒิภาวะบางอย่างอะไรอย่างนี้ในเรื่อง
แล้วพอพูดไปคือคนที่รับบทคือแบบ โกรธนะที่มาด่า character ค่ะ
ในเรื่องแต่มี character ที่ที่ support ให้เรื่องราวคินพอชเนี่ยสนุกเพราะว่าแต่แต่ละคนมีคนละ
ค่ะ
character ครับ แล้วก็ คินเนี่ยจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง มีความสุขุม
ค่ะ
แต่ก็ เจ้าชู้ อ่าจะมีความเจ้าชู้นิดๆ
อืม
เหมือนแบบแมวอะครับขย้ำหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยบางที character ของคิน แต่ถึงเวลาก็ตะปบเลย
แมวแหละ น้องเป็นแมวเออ
แมวตัวเล็กเสือตัวเล็ก
ค่ะ พอชล่ะคะ
เอ่อเพราะจริงๆเอ่อด้วยความที่เขากำพร้าพ่อแม่ดังนั้นเขามีแบบเอ่อ background ที่ค่อนข้างเศร้ามากๆเลยครับเอ่อดังนั้นคือนักเขียนเลยอยากให้ตัวละครเนี้ยเอ่อเป็นตัวที่มี ความความเศร้าเลยกลายเป็นคนเงียบๆเอ่อพูดจาไม่ตรงกับปากแล้วก็จะเป็นคนโผงผางคือจะทำอะไรที่ไม่ไม่ค่อยคิดมากดังนั้นทีเนี้ยด้วยความเอ่อที่เรา
อืม
เจอเรื่องราวหนักๆมาเนี่ยแล้วในชีวิตเนี่ยเราเหลือแค่น้องชายคนเดียวซึ่งเอ่อรับบทโดยเกมเพย์ครับผมดังนั้นเอ่อตัวละครเนี้จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้น้องมีความสุขและสบายเหมือนเราทำหน้าที่แทนพ่อแม่
ค่ะ
ครับดังนั้นคือเอ่อตัวละครเนี้ยมันเลยจะมีบุคลิกภาพที่เอ่อ ไม่ได้เป็นผู้ใหญ่แต่อยากเป็นผู้ใหญ่เพื่อที่ดูแลใครสักคน
อืม โถนี่คือความซับซ้อนของ
ครับ
character และพล็อตเรื่องนะคะ นอกจากนั้นแล้วในเนื่องจากว่าเป็นซีรีส์บู๊อะเนาะมันจะต้องมีการฟิต firm ออกกำลังกายแน่นอน ในนี้มีใครไปเข้าคอร์สฟิตอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ผมผมเชื่อว่าหลายๆคนแทบจะทุกคนต้องฟิตเพิ่ม
เนาะ
อ่าแต่เป็นเรื่องของ skill ที่เกี่ยวกับการใช้ในการแสดงเรื่องนี้อ่าแต่ต่อแต่ผมก็ไปโฟกัสกับกับ
เตะต่อย ค่ะ
foundation ทั้งหมดของของการ action
ค่ะ
มากขึ้นรวมไปถึงเกี่ยวกับมวยไทยเพิ่มแรงจากแรงเยอะอยู่แล้วก็ต้องให้มันเยอะขึ้นไปอีก
อ๋อ ค่ะ อ๋อมีใครอีกไหมคะ
ครับผมก็อย่างคุณเจฟเองเคยเล่นคาราเต้มาก่อนนะครับผมแล้วก็ตอนที่เขาไปคอร์สบูเนี่ยเขาก็มีอ่าพี่เป็นโค้ชที่เขาเรียนคาราเต้มาก็ทำให้เราแบบได้ฟื้นความเป็นเอ่อตอนสมัยเด็กที่เรียนคาราเต้มาอะไรเงี้ยฮะก็หลังจากนั้นเราก็เลยไปรีวิวความเป็นคาราเต้กลับมาเพื่อจะใช้ในเรื่องนี้ครับ
ค่ะ เนาะแต่ละ skill มันสำคัญนะคะมีใครอีกไหมคะ
ครับ
คือจริงๆต้องบอกว่าเอ่อเกือบเกือบน้องทุกๆคนเลยอย่างน้องสองคนข้างหลังนี้ก็ก็ได้ไปเรียนด้วยเหมือนกันเพราะว่าเขาเล่นเป็นบอดี้การ์ดกับตระกูลใหญ่แล้วก็มีน้องๆอีกสองสามคนที่ได้ไปเรียนครับ
ค่ะ ค่ะก็ต้องไปเรียนให้ skill มันชัดเจนขึ้นเนาะค่ะ
ใช่ครับ ฮัลโหลมาได้ <laughs> มาได้ไปเรียนเอ่อการแบบพวกประมาณเวิร์กช็อปในการแบบเตะต่อยหรือว่าการท่าทางการจับปืนแล้วก็วิธีต่อยให้สวยงามประมาณเนี้ยครับมันไม่เหมือนกับการแบบที่เรามาต่อยคนจริงๆการต่อยที่แบบใช้การ
ค่ะ
action เนี่ยมันจะมีการหลบหรือว่า
อ่า
ระยะเหลี่ยงหมัดหรือไม่ให้โดนมากกว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พวกเราต้องไปเรียนกันมาครับผม
ค่ะ นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามกันแต่ว่าเมื่อกี้น้องคุยเรื่องเวิร์กช็อปหลังจากเวิร์กช็อปแล้วตัวละครก็มีมีความสัมพันธ์ของตัวละครและตัวจริงของเราแต่ละคนด้วยอย่างบาสกับจ๊อบพี่ได้ข่าวว่าตั้งแต่เวิร์กช็อปเสร็จก็กลายเป็นสนิทกันไปเลยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ต้องต้องเริ่มยังไงดี
พี่ก็
อ่า
พี่ช่วยอะไรได้บ้างไหมพี่ควรจะปูเรื่องยังไง
อ่าเริ่มเริ่มเริ่มจากเราไปเวิร์กช็อปเนี่ยแหละครับแล้วก็เลิกดึกแล้วด้วยความที่จ็อบเนี่ย
ค่ะ
<laughs> ที่เวิร์กช็อปเนี่ย
อย่าล็อกแรก
เรียบเรียงอยู่ไงแป๊บนึงก็ด้วยความที่ไปเวิร์กช็อปแล้วที่เวิร์กช็อปเนี่ยอยู่ใกล้คอนโดของจ็อบเขา
ค่ะ ค่ะอยู่แถวย่านไหนนะ <laughs> ทำไมต้องระบุรายละเอียดคอนโดอยู่ไหนนะลูก
อ่า
เอ่อ
พี่พูดเล่นหนูไม่ต้องระบุ
ครับแล้วก็
พูดก่อนพูดก่อน
เออแล้วก็จ็อบก็ไม่ได้เอารถไป
ค่ะ
แล้วขากลับมันดึกเขาก็เลยแบบติดรถผมไป
ค่ะ
แล้วด้วยความที่มันมืดหรืออะไรสักอย่างเขาก็พาผมขับวนสองสามรอบวนวนอยู่อย่างนั้นนะครับ
ไอ้ตอนที่นั่งรถเองไม่เห็นขับวนเลยฮะไม่เห็นขับรถวนเลย
ดัน ดันจำทางแม่นซะงั้น
เออทำไมไปด้วยกันต้องขับรถวน
ไม่ใช่พี่คือแบบบางทีเหมือนพอเพราะว่าเราไปเวิร์กช็อปที่ที่มันใกล้ทางผ่านผมอะผมก็เลยแบบ
ค่ะ
เออชวนเขากินข้าวก็เลยแบบเราไปกินข้าวเพิ่มพลังกันก่อนที่เราจะไปเวิร์กช็อปเพราะว่าการเวิร์กช็อปเนี่ยมันใช้พลังงานเยอะมากครับ
จริงเพราะมันต้องเตะต่อยบูกัน
ประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่
เนาะ การที่ตัวละครสนิทกันก็เป็นเรื่องที่ดีในการเล่นเนาะมันจะได้ทำให้รู้ว่าตัวละครนี้เขามีความสัมพันธ์กัน
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
หรือคุณไบเบิลและคุณบิว
ครับผม
อันเนี้ยทีมงานแอบไปเห็นลงใน ไอ จี กันว่ามีการทำสร้อย
อ๋อ
ให้กัน
เป็นกำไล
เป็นข้อมือครับผม
ไม่ใช่สร้อยมันเป็นกำไล you know ไหนมันคือยังไงนะคะ แล้วทำทำเผื่อคนอื่นไหมอ่ะ
อะไรครับ
อ๋อเปล่า ไม่ได้ทำเผื่อคนอื่นใช่ไหมที่จะได้ข้ามไปเลย
ไม่ได้ทำครับคือผมแค่ชอบอ่ากำไลแบบสไตล์แบบเชือกแบบนี้ครับ
โอเค ค่ะ
แล้วก็ผมก็อยาก ดี ไอ วาย ทำเองผมก็เลย search วิธีทำแล้วก็คิดว่ามิวน่าจะชอบด้วยผมก็เลยทำมาเผื่อเฉยๆครับ
ซึ่งคนอื่นไม่ได้ ใช่ ใช่
คนอื่นได้เหรอคนอื่นไม่ได้
แม่งั้นเราก้าวก้าวข้ามผ่านข้อนี้ไปเร็วๆ มา มาที่ต๋องกับไมเล็กลูกไมเล็กต้องกลายเป็นไมเล็ก คือในเรื่องต๋องกับไมจะไม่ถูกกัน
ใช่
ชีวิตจริงล่ะ
ก็คืออย่างที่บอกเราจะไม่ถูกกันเลยในเรื่องเราจะทะเลาะกันตลอดตามบทแล้วเนี่ยแต่พอความเป็นจริงแล้วอันนี้ยืนยันได้เลยว่าเรื่องจริงก็เกลียดกันเหมือนเดิม
เขายังไงเขาอุปนิสัยยังไงทำไมเกลียดกันซิ
พูดเล่นจริงๆเรารักกันครับพี่ต๋องเป็นพี่ชายที่อบอุ่น ครับ
ต๋องมีอะไรจะกล่าวไหมคะ
ก็เออด้วยด้วยความที่ต้องต้องเล่นให้เกลียดกัน เพราะฉะนั้นเราในเวลาทำการบ้านหรืออะไรด้วยกันเนี่ยเราต้องพยายามเข้าถึง character ไว้ก่อนเลยนะครับแต่จริงๆก็เอ็นดูน้องแหละ ไม่ได้ว่าอะไร
แต่นั่งก็นั่งก็นั่งไกลๆกัน
ทำไมกำหมัดพูด
ไม่ได้กำหมัดลูกเบะปากเลยแหละ เบะปากละ
รักน้องครับ
เจฟกับเกมเพลย์ความสัมพันธ์คู่นี้เหมือนพี่ๆคู่อื่นกันไหมคะ
คือความสัมพันธ์ระหว่างเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น
แซ่บกว่าครับ
เออระบุซิ
เอางั้นเลยเหรอเราก็เปิดเผยไปเลยว่าแซ่บกว่า คืออ่ามันจะเหมือน ลูกไก่ในกำมือมากกว่าปล่อยให้เขาเล่นไปแต่จริงๆเราเขาอยู่ในกำมือ
ค่ะ เรา control ได้
เรา control ทุกอย่าง
อ่า
คือผมว่าผมมีเฮียเป็นไอดอล แล้วก็เลยทำทุกอย่างให้เหมือนเฮียครับ
อ่า
ผมจะเป็นคนคุมเกมนี้เอง
เนี่ยอีกนิดเดียวจะ spoil จบเรื่องละ ว่าเออใครยังไงกับใครใครคุมเกมใคร แต่เกือบละ อันนี้ข้อสุดท้าย spoil สุดเลย เพราะว่าเป็นกรีนอาร์ตโอเล่ เขาเป็นคู่คู่ เราเป็นสามเรายังไง
สามเหรอครับพี่โอปอ
เอาพี่ spoil เรื่องเหรอ
ผมรู้สึกแค่ว่าผมอยู่กันแค่สองคนเองนะ
เป็นเขาเรียกว่าอะไรมันทำไมทุกคนถึงมองว่ามันเป็นเรื่องสามใช่ไหม
ใช่ครับ พวกเราเป็นพี่น้องที่รักกันมากเพราะว่าในเรื่องเนี่ยพี่เตก็เป็นพี่ที่แสนดีของผม
ใช่
ส่วนพี่ทามก็เป็นพี่ที่น่ารักน่ารักมากๆครับ ไม่มีหรอกครับรักสามเศร้าไม่มีปะ
อ่ะ
ไม่มีเนาะ
เอาล่ะคุณแบ๊กเพราะว่าเราสรุปสรุปซีรีส์ตอนแรกได้แล้วนะคะ ถ้าเรายังคุยกับน้องอีกนิดเดียวจะเป็นการ spoil หมดสิ้นละ พี่ขออนุญาตฝากเลยดีกว่าค่ะ ใครจะเป็นตัวแทนฝากเรื่องนี้คะ
ครับก็ ฝาก KinnPorsche The Series ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่แอคชั่น แต่มี comedy ดราม่า มีครบรสแน่ๆ
ค่ะ
ก็ใครที่กลัวว่าเดี๋ยวดูแล้วจะเครียดเกินไม่ต้องกลัว เพราะว่า comedy เนี่ยก็จัดจ้านน่าดู
ค่ะ
ครับ ก็ฝากเรื่องนี้ไว้ในอ้อมอกและอ้อมใจด้วยนะครับ
ฝากด้วยค่ะ
ผมชอบวิธีการฝากคุณมากเลยฮะรู้อายุเลย
อ้าว
<laughs> ล้อล้อเล่นล้อเล่น
อ้าว
ล้อเล่น
ค่ะลูก
ครับเอ่อของผมก็เอ่อขอบคุณพี่ๆสื่อที่มาในวันนี้นะครับผมแล้วก็เอ่อขอบคุณทุกคนที่ support ขอบคุณเอ่อช่องทางต่างๆ ขอบคุณสื่อต่างๆ ที่ support กับเรื่อง KinnPorsche นะครับผมแล้วก็เอ่อ for international fans um, you can follow us by uh, filmania Official on YouTube, Facebook, Instagram and also uh, Twitter uh, and TikTok. Okay, and also TikTok. Uh, uh, if we don't have a technical problem, we are about to shoot on next month. Thank you.
Next month นะคะ เราจะมีการเอ่อถ่ายทำติดตามได้ตามช่องทางเมื่อสักครู่นะคะ แล้ววันนี้ถ้าใครถ่ายรูปวันนี้เสียงชัตเตอร์รัวมากๆ ฝากติด hashtag KinnPorsche X Global Press แล้วก็ KinnPorsche X บวงสรวงด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือกับน้องๆทั้ง สิบห้า ท่านค่ะ